มิวนิษฐาควงสามีหลบไปสวีทถึงสิงคโปร์ หวานไม่เคยลดลง เป็นคุณแม่และภรรยาที่น่ารักมากสำหรับมิวนิษฐา ภรรยาของไฮโซเซนต์ที่ในตอนนี้มีแก้วตาดวงใจหนึ่งคนชื่อว่าน้องมาริน อยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าชังที่สุด โดยล่าสุดทางทีมงานได้รับรายงานว่า คุณพ่อคุณแม่ขอหลบไปสวีทกันที่ต่างประเทศแบบสองต่อสองบ้าง โดยเลือกไปที่สิงคโปร์เป็นทริปสั้นๆ แต่ก็แฮปปี้ไม่เบา งานนี้ทำเอาใครหลายคนถึงกับลุ้นกันไปตามๆกันว่า อาจจะมีเบบีตัวน้อยตามมาด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามหากใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบกันดีว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาของคุณมิวนิษฐาในวงการเลย เนื่องจากเธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวสุดที่รัก และคอยดูแลสามีนั่นเองค่ะ